ต่อจากคลิปก่อนนะครับผม หลังจากที่ผมทำการซื้อนะครับ เราก็ต้องกดรอสักครู่นะ เมื่อกดใส่รหัสพินของเราไปแล้วเราก็รอรอสักระยะหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งระยะที่ว่านี่ก็ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับ คือมันเป็นการรอที่คือเราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ ผมว่าระบบไทยมันยังเป็นระบบที่เครือข่ายยังไม่ได้ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะที่แบบว่ากดปุ๊บแล้วจะได้ปั๊บทันทีนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมบางทีก็ต้องรอนะ ว่าได้ตั้งสามอันเนี่ยได้ N อันหนึ่ง R อันหนึ่ง N อันหนึ่ง N อันสองอันนี้ไม่ซ้ำกันด้วยไปที่โปรไฟล์นะครับผม แล้วก็เราไปดูแลกของรางวัลได้อะไรบ้าง ซึ่งมันก็ไม่ได้อะไรหรอกผมเข้าใจดี เอ่อเราไปเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าเราจะมีโอกาสไปดินเนอร์กับคุณท็อปหรือเปล่านะฮะ ถ้าหนึ่งแล้ว แม่ได้ตั้งอันนึงเนี่ยป้าป้าสิ ได้อันหนึ่งจากสามอัน ได้อันหนึ่งนะครับจาก จากสิบเอ็ดอันจากสิบอันนะก็ดูดูกันไปครับก็มีเวลาจับก็จับจับนะครับผมเล่นๆไปนะครับผมก็ ว่ากันไปนะครับสำหรับคนที่ชอบนะทุกครั้งนะผมอยากจะให้คุณออกจากระบบทุกครั้งนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับ อันนี้เป็นความผิดพลาดของผมจริงๆนะที่ผมไม่ได้ ตรวจสอบหรือดู แนวทางของเรื่องพวกนี้นะครับผมเพราะว่าอันนี้ ผม ทำดูแต่เว็บนอกอย่างเดียวต้องขออภัยทุกคนจริงนะครับผม ขออภัยครั้งนะครับ ในตัว Bitkub Chain นะครับผมมันจะมีรูปแบบที่หลากหลายขึ้นมาครับเป็นฉันทามติแล้วก็มีรูปแบบที่ สามารถ เป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินได้เป็นโครงการต่างๆได้นะครับ product ก็ว่ากันไปนะครับ Bitkub Chain ก็อยู่ในตัว Bitkub Coin นะครับผมก็สะสมไว้ได้นะครับแลกเป็นการธรรมเนียมจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆก็ว่ากันไปนะครับผมในอนาคตก็จะมีการพัฒนาที่มากยิ่งขึ้นนะเวลานี้มีอนันดาอนันอนันดานะครับผมสยาม ราชธานีนะครับผมซิกเน็ตเวิร์กนะครับผม ทู ซี ทู พี นะครับแล้วก็ Smart Contract Blockchain Studio ก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้มีเยอะมากนะครับ อนาคตก็จะมีอะไรที่เราอาจจะได้เห็นกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมผมจะเอาข้อมูลต่างๆมาบอกเล่ากันต่อไปนะครับผม Twitter ก็ไปตามๆกันหน่อยนะครับตอนนี้ Twitter คนตามมาพอสมควรเลยนะฮะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ